สวัสดีครับ วันนี้ ผม พรานไกด์ครับ จะไปจับปลาครับ จะไปพาท่าน ผู้ชมไปจับปลานะครับ วันนี้เราก็ได้แขกรับเชิญมาคนหนึ่งครับ เขาเป็นศิลปินครับ แต่ยังไม่ดังครับ
你讲是干嘛啊？
呃，我主要公共
นี่ครับ
啊？
นี่ครับ นิก บี เอ็ม ครับ นี่เป็นเรียนนอกมาครับ
แต่มาโคโควิดไอ้โ
สวัสดีครับนะ
วันนี้เราจะพาท่านไปจับปลาครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ลองต่าง
นี่ครับอาวุธ อาวุธของผม อาวุธของผมคืออันนี้ครับ ไปยิงปลาด้วยครับ ไปจับด้วยครับ แล้วก็ใช้ตะกร้าครับ ใช้ตะกร้านั้นครับ ตัดแล้วก็ ใช้ใช้ควบเอานะครับ โอเคนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ วันนี้ครับ ติดตามชมดู พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้ว ลุย ขึ้นรถโอเคครับ วันนี้ขี่เว็บเก่าๆไปครับ นี่คือบ้านผมครับ ยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวสัญญาณ ความเร็วอยู่ที่ศูนย์ครับ <laughs> ไม่น้ำมันอยู่ครึ่งถังครับ
เดี๋ยวเรามาเต้ก่อน
ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ ถึงที่นี่ครับ
ไปลุย
สระจะอยู่บนนี้ครับ แต่น้ำจะแห้งแล้วครับ พอดีปีนี้มันแล้งครับฝนไม่ค่อยตก ฝนไม่ตก ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยตก ไปลุยกันครับ ลองติดตามดูว่าเป็นยังไงครับ โอ้โห น้ำเหลือแค่นี้ครับ โอ้โหปลาอยู่นั่นไง เห็นไหม ดิ้นอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวผมยิงให้ดูก่อน ผมไม่ได้มารีวิวเอ่อ อันนี้นะ จับจับกล้องละ ไปไหนล่ะ ลงไปแล้วครับตอนนี้ผมส่ง ตัวแทนลงไปก่อนครับ นี่ก็
ยังยังแบบป้า
แต่คาดว่ามีแน่นอนครับเมื่อกี้ผมก็เห็นแล้ว ผลงานครับได้มาตัวหนึ่งแล้วครับ
แต่กูเราสมมติยังเราเยอะแต่มันฟังได้เนาะ
นี่ครับท่านนิกครับ ตัวใหญ่พอสมควรครับปลาดุกครับ โยนตะชังลงไปแล้วครับ เย็นนี้เมนูอะไรดีครับ ได้มาตัวหนึ่งครับ ท่านนิกครับเพิ่งมาจากประเทศ จีนครับ ไปเรียนนอกมาครับ ยังไม่เคยลงครับครั้งนี้ครั้งแรกครับผมปล่อยให้ลงไปก่อน พอดีผมเป็นแฟนคลับครับก็เลยมาหาผม ผมเ, เชิญให้มาทางบ้านนี้ครับ เห็นไหมครับปลาดิ้น กล้องไม่ค่อยดีครับซูมได้แค่นี้ครับ ตอนนี้ผมก็ โอ๊ย ลงไปครับ ได้ก่อน ได้แล้วครับตอนนี้ ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ ท่านนิก วันนี้ลงทุน ลงน้ำเองแล้วครับ ผมเจอแล้วครับ วันนี้อุปกรณ์ของเราไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับ นี่ครับดูครับ สาวๆดูแล้วอย่าตะลึงนะครับ <laughs> ตอนนี้ใส่แต่เตียวในครับ ธรรมดาแล้วคนทำมาหากินนะครับ
มันใจชามาครับนักร้องเนี่ย <laughs> มันใจชา <laughs> ยังดังใช่
รู้หรอ ดูครับ ได้ด้วยครับดู สนุกครับอยู่บ้านทุ่งอย่างนี้ครับ มีอะไรให้ทำเยอะแยะครับ ไม่เหมือนอยู่ในเมืองครับ อยู่บ้านทุ่งก็หาแนวกินทุกวัน ได้ก่อน
เหมือนไอ้
เร็ว
โอ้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 
โอ้เห็นไหมดินตรงนั้น
เอาเอาตรงนี้เนาะ เอ้ย
ไม่ได้ครับ ไปตรงนี้ เรามันดิ้นแล้วก็ครอบอย่างเดียวโอ้โหดิ้นตรงนั้น แต่ละ
ไปไหนเห็นปะ โอ้โห
ดูครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ ลุ้นเอาครับว่าตัวใหญ่หรือตัวเล็กครับน่าจะตัวใหญ่พอควรครับ ตัวนี้ ดูนะครับ
โอ้ไอ้เหี้ย
ลุ้นกัน
ยอดตัว
ปลาดุกแหละ
อืม
ปลาดุกครับ ตัวนี้ ดูครับ น่าจะตัวเท่าแขนครับ จับยากครับ ใช้มือข้างเดียว ล้วงไม่ค่อยถนัดครับ
บอกให้ไงตัวไหน เท่ไปแล้ว
นี่ครับโอ้โห
โอ้
ตัวใหญ่มากครับ
โหมีกี่ตัว
โอ้ น่าจะมีสองตัวนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามีกี่ตัว ปลาดุกนี่จับนี่ระวังนะครับแทงมือนี่ร้องไห้เป็นคืนเลยนะครับ ถึงแม้จะไม่ร้องหรือว่าน้ำตาไหลนะครับ <laughs> ผมเคยโดนมาแล้วครับ ถ้าท่านจับนี่ระวังนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ถ่าย ขั้นตอนจับแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงมือกับท่านนิกบีเอ็มก่อน นี่ครับภาพบรรยากาศครับตอนนี้แดดร้อนนะครับ อยู่บ้านนอกเราหากินอย่างนี้นะครับ ได้กี่ตัวล่ะ
ได้ ได้สี่ตัว
ได้สี่ตัวครับ ถ้ากินก็พอแล้วครับพอกินข้ามหนึ่งแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยว ผมขอลง จับกับนิกเบียมก่อน คนเดียวมัน จับยากครับ ดูครับน้ำแห้งปลาตายตรงนี้นะครับ สองโตครับ นี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวลงมือ จับก่อน เดี๋ยวพวกเราลงไป ล้างตัวก่อนครับ เพื่อนๆลงมา มาเล่นน้ำเล่นน้ำ อากาศร้อนครับ เว้ย ลมลมหนาว 说我是新说了说的，
谢谢来先生。
现是说了去说了，去讲了讲，我是现在说啊。สงสัยคงนับไม่ได้ครับหลายตัว หนึ่ง สอง สี่หก แปดสิบตัวครับ ผมนับทีละสองครับสิบตัวครับ กินสองคาบสบายๆครับนี่ โอเคครับวันนี้ ก็ถือว่าได้อยู่ครับ นี่ครับวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวทำมาหากินอย่างเราครับ คนทำมาหากินครับ มีอะไรให้ทำเยอะแยะครับ บ้านนอกของเรา เดี๋ยวก็ไปจับปลาเดี๋ยวก็ไปจับปู เดี๋ยวก็ไปเที่ยวสาว เดี๋ยวก็ไปโน่นนี่นั่นครับ สนุกครับ ครับโอเคครับ หวังว่าคงเข้าใจนะครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ วันนี้ผมมาทำคลิปเอ่อ จับปลาให้ท่านดูครับ หวังว่าคงถูกใจนะครับ ใครจะไม่ถูกใจก็แล้วแต่ครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม